สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาลับคมกรรไกรครับ ที่กรรไกรมันบ่คม ผมจะพาพี่น้องมาลับกันได้ง่ายๆครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
โดยที่ถ้าพี่น้องอยู่บ้านพี่น้องบ่มีหินลับมีด แล้วก็บ่มีเครื่องเจียก็ทำได้ครับทำได้กันง่ายๆครับกรรไกรบ่คม หรือมีดพร้าบ่คมได้เบิดครับ แต่ว่าการทำการลับในวันนี้คือเฮาใส่กระดาษทรายครับนี่ มาลับคมกรรไกรในวันนี้ครับ คือใส่กระดาษทรายที่ 80นี่ครับ แล้วก็ใส่ P180ครับสองแผ่นสองแผ่นนี้ลงทุนบ่เกิน 20 บาทหรอกครับเฮาก็ลับคมกรรไกรได้แล้วครับทำได้กันง่ายๆไผก็ทำได้ครับ ถ้าซื้อหินลับมีด มันใช้เงินหลายบาทครับ แต่ว่านี่ลงทุนบ่เกิน 20 บาทครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ว่าเราจะทำกันจั่งใดครับ คือเฮาไม้มาครับ เพื่อทำให้คล้ายก้อนหินครับก้อนหินลับมีด กาวใส่ครับ คือว่าทำเป็นก้อนหิน หินจำเป็นครับ จะได้หินแบบบ่ได้ซื้อหินยากครับ นี่ครับ อีกข้างหนึ่งนี่เฮาก็ติดกระดาษทรายนี่อีก เป็นอีกเบอร์หนึ่งครับ คือเฮาใส่สองเบอร์ครับ ในก้อนเดียว นี่ครับ เราจะได้หินลับคม โดยที่บ่ได้เสียเงินหลายบาทครับ นี่คือด้านละเอียดครับ ด้านหยาบครับ ได้สองทาง กระดาษทรายเฮาก็ยังเหลือครับ คือบ่แม่นเต็มแผ่นครับ ถ้าเต็มแผ่นนี่มันเหลือหลายกว่านี้ครับ อันนี้ผมเอาไปทำตัวอื่นแล้วครับ ก่อนเราจะมาลับคม เดี๋ยวผมจะตัดให้เบิ่ง ครับ มันบ่คมครับ ตัดบ่เข้าเลยครับ เดี๋ยวผมจะลับตัวนี้ครับ ว่ามันจะคมบ่ครับ ใส่มือครับ บ่ต้องใส่เครื่องยากครับ พอเฮาลับข้างหยาบแล้วเฮาลับข้างละเอียดครับ ใส่น้ำก่อนครับ ใส่ลับได้ครับ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ครับ บ่ได้ซื้อหินลับมีดยากครับ ใส่แค่นี่แหละครับ ใส่กระดาษทรายครับ คมกริบเลยครับ คมกริบครับ ถ้าอยู่บ้านพี่น้องมีปัญหาด้านกรรไกรบ่คมครับ ให้พี่น้องหากระดาษทรายครับ เอามาทำเป็นหินลับมีดลับกรรไกรได้ครับ ง่ายๆ ครับ ไผก็ทำได้ครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับ สำหรับการลับคมกรรไกร แค่เฮานำไม้กับกระดาษทรายเอามาติดแปะใส่กันก็ใช้ได้แล้วครับ แค่บ่ถึง 20 บาท ใช้ได้ไปอีกโดนครับ สำหรับการลับคมกรรไกรครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ